โอเค class take a look at number eleven ดูข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คนนี้บอกว่า no ดังนั้นต้องการคำถามมันต้องเป็นคำถามประเภท yes หรือ no ใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อ ยี่สิบเอ็ด เขาจึงถามว่า are you okay เป็นคำถามที่ต้องต้องให้ผู้ตอบตอบว่า yes หรือ no แนนก็บอกว่า I have a bad headache I will take you to the first aid room สำหรับ first aid room บางคนเป็นคำใหม่ครับ first aid room มีความหมายเดียวกับ nurse room หรือ school clinic ก็ได้นะครับ first aid แปลเป็นไทยว่า
ปวดหัว
อันนั้น headache <laughs> first aid แปลว่าปฐมพยาบาลนะครับ ชุดชุดปฐมพยาบาลคือ first aid kit next ใครจดอยู่บอกครูได้นะ อยู่ๆเฟิร์นก็บอกว่า the third the third เด็กๆทุกคนครับ เฟิร์นได้พูดคำศัพท์ที่เป็นเลขที่เขาเรียกว่า ordinal number ordinal number ใช้บอกสามสิ่งครับ บอกวันที่ บอกลำดับ บอกชั้น ไม่ใช่บอกชั้น สวัสดีครับคุณครูอย่างนี้นะ บอกว่าอยู่ชั้นอะไรนะครับ ไม่ได้บอกชั้นนะครับ ซึ่งตัวเลขมันจะไม่เหมือนกับ one two three อันนี้เขาเรียกว่า cardinal number one two three ที่น้องรู้จักคือ cardinal number ส่วน ordinal number มันจะเป็น first second third fourth fifth สำหรับใครที่อยากจะไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมให้ไปพิมพ์คำว่า ordinal number ใน Google ถ้ามีเวลานะ แล้วศึกษามันนะ ก็ง่ายๆครับวันนี้วันที่ สามสิบ เนาะก็ today is the thirtieth of June thirtieth ไม่ได้หมายความว่า สามสิบแปด แต่ thirtieth คือลำดับที่ สามสิบ นะครับ หรือว่าวันที่หนึ่งก็คือ the first tomorrow is the first of July นะครับ ไม่ใช่ the one of July ไม่ใช่ the first แปลว่าอันดับหนึ่งนะครับ ใช้บอกอันดับที่ก็ได้ I won the first place in running ฉันวิ่งได้ที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็เขาถามว่า what floor are you going to floor แปลว่าชั้นนะ คุณจะไปชั้นไหน เขาจึงตอบว่า the third student นักเรียนทุกคนครับ where are we พวกเราอยู่ที่ไหน what what floor are we in oh no what floor are we on ตอนนี้เราอยู่ชั้นอะไรครับ ไม่ใช่หมายถึงชั้น ชั้นหนึ่ง English first floor we are on the first floor and where are M three มสาม where are they They are on the second floor. First, second, third. The art school is on the fourth floor. We have four four story building over there. Yeah, art school เรามีโรงเรียนศิลปะ on the fourth floor นะครับผม Yeah เนี่ยเรามีโรงเรียนศิลปะด้วยในชั้นนี้นะ ข้อยี่สิบสามครับ When is the English test? When แปลว่าเมื่อไหร่ ถ้าแปลคำว่า when แปลว่าเมื่อไหร่ออก ก็ตอบได้อยู่แล้วครับ ให้จำง่ายๆว่า ฉันเป็นเวรเมื่อไหร่ ฉันเป็นเวรกวาดห้องเมื่อไหร่ เพราะว่า when แปลว่าเมื่อไหร่ เนี่ยแปลได้คำเดียวก็ตอบได้แล้วว่ามันต้องตอบเป็นเวลาเนาะ tomorrow morning ข้อยี่สิบสี่ครับ The room is so dark. Dark แปลว่ามืด It's hard to read, so your friend is near the light. What would you say? So you can say, could you turn on the light? เพราะว่าห้องนี้มัน dark อย่าลืมเขียนความหมายของคำว่า dark. What is opposite to dark? Start almost correct. Start with letter B. Dark and bright. Correct. Dark and bright. Bright แปลว่า สว่างนะครับ อืมจำสูงจำดำจำต่ำจำขาวจำ dark จำ bright ด้วยนะ My skin is dark. Your skin is bright. Okay.
ดำๆทั้งคู่เลย
Alright, boy and girl อย่าลืมสำนวนนะครับ turn on, turn off ใช้กับเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้านะ So I need to say turn on the T V อย่าไปพูดว่า open the T V นะครับ Turn on the aircon อย่าไปพูดว่า open the aircon นะครับ Turn on, turn off. Next ข้อ ยี่สิบห้า ครับ What are you going to do this weekend? Going to do เนี่ยเกิดขึ้นในอนาคตที่แน่นอนนะครับ I will help my mom clean the house ว่าจะช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านแล้วนะ What about you? แล้วคุณล่ะ ก็ต้องเป็นกิจกรรมใช่ไหมครับไม่ใช่ไปตอบว่าฉันมีกระต่ายสองตัวอย่างนี้มันไม่ใช่นะ I plan to make a pizza. ฉันว่าสุดสัปดาห์นี้ฉันจะทำพิซซ่านะ Number twenty-six. I lost my watch. I lost my watch. ฉันทำนาฬิกาข้อมือหาย Can you help me find it? Oh, what does it look like? นาฬิกาข้อมือสำนวนคำว่า look like นะครับผม look like แปลว่ามีลักษณะนะครับเวลาพูดว่าฉันชอบหมาต้องพูดว่าไง I like I like a dog นะครับ แต่ไม่ใช่ I am like หรือ I look like a dog นะ look like like ที่นี้ไม่ได้แปลว่าชอบแต่ look like แปลว่ามีลักษณะ นะลักษณะของ watch ก็คงจะเป็นเช่นนี้นะฮะยี่สิบเจ็ดครับ You don't hear เธอไม่ได้ยิน hear แปลว่าได้ยิน
Could you say again?
อืมคำว่า repeat ตรงนี้นะน้องนะครับ แปลว่าทำซ้ำหรือพูดซ้ำคุณครูที่โรงเรียนมักจะพูดว่า repeat after me อยู่แล้วใช่ไหม ต่อไปถ้าคุณไม่ได้ยินเพื่อนของคุณพูดเนี่ย คุณก็พูดไปเลยว่า I'm sorry but I didn't hear that. Could you say that again? Again ก็เหมือนกับคำว่า repeat นั่นแหละ Repeat after me พูดซ้ำฉัน In the classroom ในห้องเรียน I don't feel good today ควรจะเป็น I don't feel well today but it's okay นะครับ You should get some rest คุณก็ควรจะไป rest ไปพักผ่อน อย่าลืมนะครับ เขียนคำว่า rest แปลว่าพักผ่อนด้วย ใครที่ไม่รู้นะ Rest in peace แปลว่าอะไรครับ rest in peace มันย่อมาจาก R I P rest in peace ไง
เออใช่
พักผ่อนในความสงบไง ใครอยากจะไป rest in peace บ้างอ่าอังเปาอยาก
พักผ่อนใน
rest in peace เนี่ยอยากพักผ่อนในความ สงบ
Get there to pay respect นะ
หน้า ยี่สิบเก้า ครับ In the classroom I can't answer that จำคำให้จำเป็นคู่นะ answer กับ ask why ทำไมอ่ะ มันง่ายจะตาย Oh sorry I missed the last class อย่าง miss เนี่ยมีถึงสามความหมายนะ miss คิดถึงก็ได้ I miss you miss แปลว่านางสาวก็ได้ Miss Grand Thailand หรือ miss แปลว่าพลาดหรือขาดก็ได้ครับ
Miss.
I miss the package miss มีถึงสามความหมายเลยสามสิบนะฮะ At the library ที่ห้องสมุดนะ You want some book to read อยากจะได้หนังสือไปอ่าน แน่นอนครับ เมื่ออยากจะได้หนังสือไปอ่านก็ต้องไป borrow เขานะ ซึ่งจำคำเป็นจำเป็นคู่อีกแล้วนะ borrow กับ return คู่กัน ข้อนี้ง่ายๆอาการขอยืมของครับ ใช่ไหม May I borrow นะครับ Excuse me, may I borrow your phone? Sure, here you are. Thanks, you're welcome.
โอเค number thirty-one นะครับ คนนี้ตอบว่า no way แน่นอนครับคำถามต้องเป็น yes no แต่ซึ่งทุกคำเนี่ยเป็นคำถามแบบ yes no หมดแหละ แต่อันนี้บอกว่า I'm not good at number number แปลว่าตัวเลข แล้ววิชาที่เกี่ยวกับตัวเลขก็คงเป็นวิชาอื่นไม่ได้นอกจาก math ใช่ไหม Is math your favorite subject? No way, I'm not good at number. I like Thai. I like Thai. <laughs> อันนี้ตลกเป็นข้อที่ตลกข้อหนึ่งนะ ฉันตื่นเต้นมากเลยนะ
ปิ้ง
ฉันควรจะทำยังไงกับปลาดีนะ ก่อนอื่นเลยนะ นายต้องเปิดถุงก่อนนะ Open the bag
เย้
ก่อนปล่อยปลาก็ต้องเปิดถุงก่อนนะ ฮะสามสิบสอง sorry อ้อขอโทษนะฮะ ใครไม่รู้จักคำว่า decision เขียนครับ แปลว่าการตัดสินใจนะ เด็กๆกำลังทำการตัดสินใจเกี่ยวกับสีของรูปภาพนะ ตอบข้อที่หนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว เพราะว่ามันคล้องจองมันมันมันสัมพันธ์กัน ฉันคิดว่าเราควรใช้สีแดงนะ I think we should use red here. ต่อไป that's a good idea มันเป็นความคิดที่ดีนะ สีแดงจะทำให้มันดู perfect อันนี้บอกว่า นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย แต่แล้วเราจะเลือกสีแดงเนี่ย มันก็ขัดแย้งกันใช่ไหมอันนี้ก็บอกว่าถูกแล้ว สีแดงทำให้รูปภาพมันดูแย่ ไม่ก็ไม่ใช่ should แปลว่าควร ถ้าใครไม่รู้นะ เมื่อกี้ก็เห็นนะ
และชุดมันแปลว่ายิงได้หรือเปล่า
อันนั้น S H O O T shoot shoot ชัดชัดสามสิบเจ็ดนะครับ Sarah is where จ๋าโอ้ใช่มันมีข้อที่หายไปใช่ไหมฮะ ใช่ ดังนั้นตรงนี้เต็มสิบเจ็ดนะ ขอโทษนะสามสิบสี่หายไปใช่เนาะตรงนี้เป็นแค่สิบเจ็ดครับผมเป็นแค่สิบเจ็ดนะครูครูเมื่อวานครูใช้ละมันหาย <laughs> เต็มแค่สิบเจ็ดคะแนนนะ ไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดด้วยนะ อ่า ซาร่าสวมใส่ชุดใหม่นะครับ คุณชอบชุดของฉันไหมนะครับแล้วบอกว่า it's too short มันสั้นไปนะ ข้ออื่นคุณชอบชุดของฉันไหม ใช่ คุณชอบ คุณชอบของฉันไหม ฉันใส่กระโปรงของคุณเนี่ยมันมันมันไม่ใช่นะ อันนี้ข้อสามสิบแปดใช้สมองมากเลยนะ ฉันจะกินข้าวผัดนะฮะ fried rice แปลว่าข้าวผัด แล้วคุณล่ะเกรก คุณจะกินอะไร would like สำนวนคำว่า would like นะ มันย่อมาจาก would like ครับผม แปลว่าต้องการ ฉันต้องการไม่ใช่ฉันชอบนะ like ไม่ได้แปลว่าชอบเสมอไป เห็นไหมเมื่อกี้ look like แปลว่ามีลักษณะละ อันนี้เจอ would like อีกละ would like แปลว่าต้องการ ฉันต้องการกินสิ่งนี้นะ แต่ว่ามันไม่มี ใช่ เพราะเขาเสิร์ฟเพียงแต่ Thai food เขียนความหมายของคำว่า only แปลว่าเพียงแต่ครับ ก็สิ่งที่ไม่ใช่ Thai food ก็ต้องเป็นสิ่งนี้ล่ะใช่ไหม But แสดงถึงประโยคที่มันขัดแย้งกัน ฉันอยากกินสิ่งนี้ have แปลว่ากินก็ได้ครับน้อง have แปลว่ากินก็ได้ ไม่ได้แปลว่ามีอย่างเดียวฮะ ฉันอยากกินสิ่งนี้ แต่มันไม่มีสิ่งนี้ที่นี่ เพราะที่นี่มีแต่อาหารไทย ดังนั้นก็จะเป็นอาหารอื่นไม่ได้นอกจากอาหารที่ไม่ใช่อาหารไทย right ข้อนี้ซับซ้อน thirty-nine and forty นายดวงกำลังจะไปวิ่งเป็นชั่วโมงบอกว่า Oh, I'm very tired ฉันเหนื่อยมาก My legs hurt so bad, so much. Hurt แปลว่าเจ็บ ก็ let's take a break ครับผม เจ็บขาก็ต้อง take a break.
แล้วก็สูตรเก่าเฉลยคาบหน้า
And number forty น้องๆครับครูอยากให้น้องๆรู้จริงๆนะครับคำว่า would like กับคำว่า want นะครับน้องน้องลองเปลี่ยนสิเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ครูให้เปลี่ยนละไปคุยกับครูที่โรงเรียนว่า ไปไปไปพูดกับคนต่างชาติหรือว่าครูที่โรงเรียนนะ แทนที่จะพูดว่า thank you ให้พูดว่าอะไร แอปอะไร
แอปจี้
Appreciate พูดสิ appreciate แล้วคราวนี้นะครูอยากจะให้น้องเปลี่ยนจากคำว่า want เป็น would like นะ แล้วเขาจะบอกว่าภาษาอังกฤษของน้องดีมากนะเช่น
แล้วก็เมียมาจากบ้านแล้วก็เมีย
คุณครูครับ ผมอยากไปเข้าห้องน้ำเนี่ยนะ I would like to go to the toilet. <laughs> ถ้าน้องไปบอก I I would like to go to the toilet. โอ้เขาบอกว่า Oh, your English is very good. I would like to to listen again. I would like to go back to this number again. I would like to learn about โอ้โหใช้คำว่า would like แทนคำว่า want สุภาพขึ้นเป็นหลายเท่าเลยฮะ มีอะไรให้ช่วยไหมนะครับ ฉันอยากจะเจอคุณแนนซี่ Oh, this way, please. มาทางนี้ เธออยู่ในออฟฟิศ และก็เรียบร้อยครับสำหรับ สี่สิบ ข้อ